สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Finsight เอ ไอ Podcast ที่จะเจาะลึกทุกแง่มุมของการลงทุนด้วยข้อมูลเชิงลึกและ เอ ไอ ที่ทันสมัย ผม ที โอ ครับ
และดิฉันมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่นักลงทุนหลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นก็คือ ตลาดหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องรู้กันค่ะ
ใช่แล้วครับมินตรา เพราะดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็นอีกปีที่ท้าทายสำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ ภาพรวม เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนีเซ็ตยังคงเผชิญแรงกดดันจากหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด และความไม่แน่นอนทางการเมือง
ใช่ค่ะพี่ทีโอ ตั้งแต่ต้นปีดัชนีปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ค่อนข้างเปราะบางเหมือนกันนะคะ แต่ในความกังวลที่ว่ามานี้ นักวิเคราะห์หลายสำนักก็ยังมองเห็นโอกาสซ่อนอยู่เช่นกันค่ะ
มาเริ่มกันที่ฝั่งของโอกาสกันก่อนดีกว่าครับ แม้ว่าภาพรวมจะดูไม่สดใสนัก แต่มันมีปัจจัยบวกอะไรที่พอจะเป็นความหวังให้กับตลาดหุ้นไทยได้บ้างครับ มินตรา
แน่นอนค่ะ ปัจจัยแรกที่หลายฝ่ายคาดหวังก็คือ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐค่ะ ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการคนละครึ่ง plus เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มค้าปลีกและการเงินได้โดยตรงค่ะ
น่าสนใจครับ การบริโภคในประเทศถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทยเลยก็ว่าได้ แล้วนอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้ว มีปัจจัยขับเคลื่อนในระยะยาวบ้างไหมครับ มินตรา
มีค่ะพี่ทีโอ อีกหนึ่งความหวังสำคัญคือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ที่เร่งตัวขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม Data Center และการย้ายฐานการผลิตจากความกังวลเรื่องสงครามการค้า สิ่งนี้น่าจะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานในระยะยาวค่ะ
พูดถึงปัจจัยต่างประเทศแล้ว ทิศทางดอกเบี้ยก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องจับตาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีการคาดการณ์ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกงน.อาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีกในช่วงที่เหลือของปีนี้และปีหน้า ซึ่งตามสถิติแล้ววัฏจักรดอกเบี้ยขาลงมักจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้น และทำให้นักลงทุนหันมาสนใจสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลที่ดีอย่างตลาดหุ้นไทยมากขึ้นด้วยค่ะ
สรุปแล้วโอกาสสำคัญของตลาดหุ้นไทยมาจากการบริโภคในประเทศที่ได้รับแรงหนุนจากภาครัฐ การลงทุนจากต่างชาติที่เพิ่มขึ้น และแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง แล้วถ้ามองเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมล่ะ กลุ่มไหนที่ดูจะมีแววโดดเด่นเป็นพิเศษครับ
จากข้อมูลที่รวบรวมมากลุ่มที่นักวิเคราะห์ให้ความสนใจเป็นพิเศษได้แก่ กลุ่มที่อิงกับการบริโภคในประเทศนะคะ อย่างค้าปลีก การเงินและอาหารที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่มีแนวโน้มจะได้งานประมูลโครงการขนาดใหญ่จากภาครัฐเพิ่มขึ้น กลุ่มการแพทย์ซึ่งได้รับประโยชน์จากเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ และกลุ่มท่องเที่ยวที่คาดว่าจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลัง ซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นค่ะ
ได้เห็นโอกาสกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่าครับ กับความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มีอะไรบ้างครับมินตรา
ความเสี่ยงหลักๆ มาจากทั้งปัจจัยภายนอกและภายในประเทศเลยค่ะ เริ่มจากปัจจัยภายนอกที่น่ากังวลที่สุดก็คือ การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐและจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญของไทย นอกจากนี้ นโยบายการค้าของสหรัฐ และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่สร้างความผันผวนได้เสมอค่ะ
หมายความว่าหุ้นกลุ่มส่งออกอาจจะยังเหนื่อยต่อไปใช่ไหมครับ
มีเป็นไปได้สูงเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และสินค้าโภคภัณฑ์ที่เชื่อมโยงกับภาวะเศรษฐกิจโลกโดยตรง ทีนี้หันกลับมาดูปัจจัยเสี่ยงในประเทศกันบ้างค่ะ เรื่องแรกที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือเสถียรภาพทางการเมือง และความต่อเนื่องของนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีนักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยที่ต้องจับตาก็คือ ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูง ซึ่งอาจเป็นตัวฉุดรั้งการบริโภคและการเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมได้ค่ะ
เรียกว่าเป็นความท้าทายรอบด้านเลยนะครับ ทั้งเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน การเมืองในประเทศที่ต้องรอความชัดเจน และปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างหนี้ครัวเรือน เอาละครับมินตรา เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว จากข้อมูลทั้งหมด ทั้งโอกาสและความเสี่ยง เราพอจะสรุปและให้คำแนะนำกับนักลงทุนสำหรับช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ว่าอย่างไรบ้างครับ
โดยสรุปแล้ว ตลาดหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีความผันผวนสูงค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มี valuation หรือมูลค่าที่ไม่สูงนัก และมีอัตราเงินปันผลตอบแทนที่น่าสนใจด้วยนะคะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ จึงควรเน้นไปที่การเลือกลงทุนอย่างระมัดระวังค่ะ หรือ selective buy
Selective Buy ในที่นี้หมายถึงการเลือกหุ้นเป็นรายตัวหรือรายกลุ่มอุตสาหกรรม ที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ควรเน้นหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ หรือที่เรียกว่า domestic play และหุ้นกลุ่ม defensive ที่มีความทนทานต่อความผันผวนทางเศรษฐกิจ เช่น กลุ่มโรงพยาบาลและสาธารณูปโภค นอกจากนี้หุ้นปันผลสูงหรือ high dividend yield ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจในภาวะตลาดแบบนี้ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนใช่ไหมครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ การกระจายพอร์ตการลงทุนในหลากหลายธีม จะช่วยให้นักลงทุนสามารถรับมือกับความผันผวนของตลาดได้ดีขึ้น และควรติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด เพื่อปรับกลยุทธ์ให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับวันนี้ ข้อมูลครบถ้วนทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องรู้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกท่านในการวางแผนการลงทุนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ